กระเทียมเด้อจ้า นี่คือกระเทียมจ้ะ กระเทียม ใส่ให้มันหอม ให้มันมีรสชาติเด้อจ้า อ่า ถือว่าแล้วเนาะ การตำแจ่วถือว่าแล้ว บาดนี้เฮามา เฮามาเอาปลา เฮามาเซาะเกล็ดปลานำกันเนาะ เออ แซ่บๆจ้ะ แซ่บๆเด้อ เอาหัวปลาออกก่อนเด้อจ้ะ หัวปลาออกก่อน แล้วก็มาเลาะเอา เกล็ดนี่ออก เห็นบ่ ตอนปลา ตอนปลาใหญ่ๆเลยเด้ กินป่นปลาดุกจ้ะ ป่นปลาดุกเด้อจ้ะ บ่มีหยังกินเด้อ กินป่นปลา กินตามภาษาบ้านนอกเฮา มีก็กิน บ่มีก็อดเนาะ อดกินนำกันเนาะ เออ อดกินนำกันเด้อ ตอนน่ะเอาถ้วยให้แม่นึงแล้วตักให้น้อง ไม่ใส่เผ็ด แซ่บๆ จะแบ่งออก แบ่งออกให้ลูกสาวเนาะ เออ เพิ่นบ่กินเผ็ดจ้ะ แบ่งออก แบ่งออกให้ลูกสาวเทวดา เออ เฮากะประมาณนี้เนาะ บาดนี้ อันนี้ใส่น้อยๆก่อนเนาะ ย่านมันเผ็ดเนาะ ย่านมันเผ็ดแล้วก็กินบ่ได้เนาะ บ่เผ็ดก็บ่ได้หลายดอก ใส่ถ้วย เอาก้างออก แยกก้างออกเนาะ โอ้หลายเติบเด้ เวลานาทีก็ขึ้นหลายเลยเด้เนาะ เออ